สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดในเรื่องของสรรพคุณของลำไยอบแห้งนะครับ มีอะไรบ้างลองฟังกันดูนะครับ ช่วยให้นอนหลับสบาย และช่วยในการเจริญอาหาร มีสารออกฤทธิ์ที่ช่วยในการฆ่าเซลล์มะเร็งในลำไส้ใหญ่ได้ มีวิตามิน B12 ที่ช่วยระบบประสาทและสมอง มีธาตุโพแทสเซียมที่มีส่วนช่วยให้มีสติปัญญา จิตใจร่าเริงแจ่มใส โดยการส่งออกซิเจนไปเลี้ยงสมอง ช่วยลดอนุมูลอิสระในเม็ดเลือดขาว มีธาตุฟอสฟอรัสที่มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ มีธาตุแคลเซียมสูง มีส่วนช่วยในเรื่องของทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ช่วยให้ร่างกายมีพลัง ป้องกันอาการอ่อนเพลียของร่างกาย เห็นไหมครับ